สวัสดีครับปิยฉัตร แกหลงครับ ช่างภาพมืออาชีพ เราจะมาดูเรื่องของมาโครนะครับว่ามันคืออะไร การถ่ายภาพมาโครเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เพื่ออะไร ถ่ายอะไรได้บ้าง มาโครคือการถ่ายภาพวัตถุสิ่งของที่มีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งสายตาของมนุษย์ปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ละเอียดขนาดนั้น การถ่ายภาพมาโครจะเจาะลงไปหารายละเอียดเหล่านั้นเนี่ยแล้วนำเสนอออกมาผ่านทางภาพถ่าย อุปกรณ์ของ Canon ที่ใช้ในการถ่ายภาพมาโครในแต่ละแบบความเหมาะสม คือยังไงตรงจุดไหน เวลาที่เราเลือกใช้เลือกซื้อ เราควรต้องเลือกแบบไหนเพื่อการถ่ายภาพมาโครในแต่ละประเภท แต่ละชนิดของตัวแบบ การถ่ายภาพแบบมาโครเนี่ย มีอยู่หลาย ๆ แบบนะครับ ทั้งเรื่องของการศึกษาวิจัย ทั้งเรื่องของการถ่ายภาพเป็นงานอดิเรก ในแง่ของการศึกษาธรรมชาติ ในแง่ของการถ่ายภาพในเชิงพาณิชย์ ประโยชน์ของการถ่ายภาพมาโครก็คือจะแสดงความชัดเจนของสิ่งนั้นๆ ขึ้นมาเป็นภาพถ่ายให้เรา ยกตัวอย่างอย่างเช่น ในตาของแมลงเนี่ยมันจะมีเซลล์รับแสงของมันเนี่ยซึ่ง มีอยู่เยอะแยะมากมาย แล้วมันดูน่าตื่นตาตื่นใจมาก เพียงแต่ว่าสายตาของเราเนี่ยปกติแล้วเรามองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลย ภาพมาโครก็จะถ่ายทอดตรงนี้เนี่ยออกมานะครับ อันนี้พูดถึงในแง่ของการถ่ายภาพมาโครในธรรมชาติสำหรับในแง่ของเชิงพาณิชย์นะฮะ ภาพมาโครเนี่ยก็สามารถที่จะนำเสนอการถ่ายภาพสินค้า Product ทั้งหลายแหล่ซึ่งมีขนาดเล็กๆ ให้มันชัดเจนขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เครื่องประดับนะฮะเครื่องประดับเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องถ่ายด้วยด้วยระบบมาโครแน่ๆ เพราะว่ามันมีขนาดค่อนข้างเล็กนะฮะอย่างเช่น จี้สร้อย นะครับต่างหู จริงๆแล้วภาพมาโครก็จะนำเสนอรายละเอียดต่างๆ ที่มันอยู่ในนาฬิกาหรืออยู่ในเครื่องประดับเหล่านี้เนี่ยออกมาแล้วมันดึงดูดความน่าสนใจ หรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพอาหารก็เป็นการถ่ายภาพมาโครด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าภาพมาโครไม่เพียงแค่เจาะรายละเอียด แต่มันยังนำเสนอในแง่ของความคมชัดด้วยสำหรับการฝึกถ่ายภาพมาโครเนี่ยนะฮะในระดับพื้นฐานระดับเริ่มต้นขั้นแรกเนี่ย ผมอยากแนะนำให้ถ่ายภาพธรรมชาติก่อนนะครับลองเป็นธรรมชาติที่มันไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหวมากนัก มันไม่ค่อยที่จะยากมากเกินไป เพราะจริงๆแล้วจะพูดถึงนะฮะการถ่ายภาพมาโครเนี่ยจะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย ดังนั้นถ้าคุณเริ่มต้นจากอะไรที่มันยากก่อนเลยเนี่ยมันจะทำให้คุณทำได้แป๊บเดียวแล้วคุณก็เลิก แล้วคุณก็จะท้อ ก็ต้องลองเริ่มฝึกขั้นต้นนะครับ ฝึกสมาธิ ฝึกความนิ่งของมือ ฝึกการมองหาตัวแบบนะครับ ซึ่งเริ่มจากสิ่งที่มันยังไม่เคลื่อนไหวก่อน ก็อย่างเช่นดอกไม้ เป็นต้นนะครับ หลังจากดอกไม้แล้วคุณค่อยๆเริ่มขยับไปเป็นอย่างแมลงนะเพราะว่าแมลงนี่มันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวใช่ไหมฮะ การถ่ายภาพพวกนี้เนี่ยมันก็จะยากขึ้นละ เพราะว่าการถ่ายภาพมาโครเนี่ยมันต้องควบคุมหลายๆอย่าง แล้วก็ต้องมีความใจเย็นพอสมควร คุณใจร้อนไม่ได้สำหรับการถ่ายภาพมาโครนะครับ สิ่งเล็กๆพวกนี้นี่แหละที่จะสร้างความอัศจรรย์ใจแล้วก็ ความน่าสนใจ ความที่ดูน่าตื่นเต้นให้กับภาพถ่าย เพราะว่ามันเป็นภาพที่สายตามนุษย์ไม่เคยมองเห็นเลย ในตอนต่อไปครับ เราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์ในการถ่ายภาพมาโคร ซึ่งมีอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ย เราจะต้องเลือกใช้แบบไหน แบบไหนที่เหมาะกับเรา แบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานในแต่ละประเภทกันบ้างครับ